สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเหรอคะ แม่เก็บใส่นี่ก็ได้
อันเอ่ออันนี้เรียกอันนี้เรียกอ่ายอดต้นสนนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย งานมาใกล้ๆหน่อยยื่นมาใกล้ๆหน่อย
ภาษา ภาภาภาษาภาษาสวีเดนเรียกเอ่อ
เรียก
เออสกอตเอ่อ ทรอนทรอนสกอตอะไรจำได้กันไหมจ๊ะ
ทรอนสะกด
เอ่อทรอนสกอตอ่าต้นต้นทรอนนะลูกต้นทรอนที่ที่ที่เป็นเอ่อ
คุ้นๆจังเลยทอน
ทรอนทรอน
เหมือนที่แม่ทำกับข้าวให้กินอันนั้นทอนทอนเหมือนกัน
ทรอนมันที่นี่เรียกเรียกต้นทรอนก็คือต้นที่เขาประดับคริสต์มาสเวลาเวลาปรับประดับ
อ่า
อ๋อใช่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 
ไฟคริสต์มาสนะคะ
คล้ายต้นคริสต์มาส
อ่ะให้ดูต้นไม้
เออต้นเนาะ
original เลยเนี่ย
ต้นต้นสนนะลูกต้นสน
แต่ทำไมมีลูก อ๋อมัน
คงมีหลาย
เออ
คือต้นสนใช่ไหม
พันนะ
อันนี้มันเป็นมันเป็นยอดอ่อนของมันมันจะมันจะงอกแค่สิบสี่วันพอสิบสี่วันแล้วมันก็จะเขียวเขียวเหมือนอันเนี้ยเนี่ยเขียวเหมือนตัวนี้เลยแต่ต้องรีบเก็บมันมีมันมันมันคล้ายๆกับยอดมะขามอ่อนบ้านเราอ่ะ
อืม อืม
อืม
ใส่ต้มใส่
อืมอืม
ห่วย
แกงแล้วก็ใส่
สมๆก็แซ่บแล้วล่ะ
ใส่กินกับเป็นน้ำชาก็ได้เด็ดกินก็ได้เลยนี่ไง
เด็ดกินได้เลยไหมเนี่ย ไหนไหนเอามา
นี่ กินแล้วก็บอกว่าอายุอายุยืนหมื่นปี อืมแล้วก็ไม่ป่วยไม่ไข้
เดี๋ยวผมกินมั่ง
ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ ไม่เป็นโควิด <laughs> ไล่โควิดได้
เออมันก็เปรี้ยว
เพราะวิตามินซีสูงมาก
เออมันเปรี้ยวเหมือนยอดมะขามเนี่ย
วิตามินซีสูงมากมันเหมือนเป็นยอดมะขามอ่อนบ้านเราจะเรียกว่ายอดมะขามอ่อน
อืมใช่
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเหรอแม่
นี่แหละปีหนึ่งมีครั้งเดียวแล้วเราก็จะเก็บแช่แข็งเอาไว้ใช้ประโยชน์
อืม กินได้เปรี้ยว
ประโยชน์แช่แข็งแล้วก็
แต่บ้านเขียวก็มีเห็นอยู่
มัน เอ่อสำหรับเขาทำอาหารให้ เอ่องานรับรางวัลอะไรนะที่ใหญ่ๆ reward อะไรนะเขาเรียกอะไร
ตุ๊กตาทองออสการ์
เออเหมือนเหมือนตุ๊กตาทองมาแล้ว
รู้จัก
เขาเขาเขาเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเลยที่ว่าที่ที่
อวอร์ด
king king เพิ่นอ่ะเพิ่นจะโปรดมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เออเป็นเป็นงานรับรางวัล ใหญ่โตที่สวีเดนอ่ะ
เอาเนี่ยไปทำนะ
จำชื่อไม่ได้ใช่ครับเนี่ย
อืม
แล้วก็อ่ะแพงด้วยนะเอาไปขายให้แพงแพงตามร้านอาหารแพงด้วยนะเดี๋ยวจะลองไปติดต่อ
อืม อืมเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> แพงเลยมัน
เดี๋ยวจะลองไปติดต่อร้านอาหารดู
ขึ้นแบบโอ้โห
เห็นเขาบอกว่า
เก็บไปขายที่ดูดิ
ทุกอย่างเก็บขายได้หมดทุกที่เก็บขายได้หมด
เยอะมากอ่ะ เขาก็มาเก็บกันเนาะ
ดูต้นเอียนแบก็ได้เดือนหน้าเดือนฮือก็ได้แล้วนะเดือนนี่ต้นเอียนแบทั้งหมดเลยเป็นเงินทั้งนั้นเลยอ่าเงิน
ไง เนี่ยนะอ๋อนี่นี่นี่มีลูกแล้ว
เงินหล่นเงินเงินหล่นอยู่
ก็จะดูอันนั้นไง
มีลูกมีลูกมีลูก
ใน เงินหล่นอยู่ตาม
อยู่หลังบ้านนะเงินต้นอยู่หลังเงินหล่นอยู่หลังบ้าน
แดงแดงแดง ตักล็อกมาละแดงแดงตักล็อกมาละ
เออเงินเงินหล่นอยู่ตาม อยู่ตามพื้นดินอยู่ตามอันนี้ก็เงินหาขายได้ อันนี้ก็กินได้วิตามินซีเยอะวิตามินซีเยอะนี่เป็นต้น มีทั่วไปเลยมีเยอะมากเลย
อืม แต่ต้นอย่างนี้เห็นเยอะนะเห็นมองไป
ทั้งหมด เยอะมากเยอะมาก อยู่ที่ว่าใครจะเก็บ
อ๋อ แต่มันก็เยอะจริงๆนะเดี๋ยวก็
ใครจะเก็บ เห็นไหมแต่ว่า
ก็เก็บกินเองก็ได้
แต่ว่าอันนี้เราเก็บเฉพาะที่ส่วนตัวเรานะถ้าไปเก็บที่คนอื่นเขาไม่ให้นะลุงนะ
อืม อ๋อโอเค
เขาเขาเขาบอกว่าคุณต้องรักษาสิ่งแวดล้อม
อ่า
อันนี้ก็จะงอกออกมาเป็นยอดใหม่ ให้เราดูสวยงามเขาก็ไม่ได้เอามาทำอะไรนะเขาก็รักษาสิ่งแวดล้อมเขาจะ
อืมอืม
เขารักษาพืชพันธุ์ ต้นไม้ของเขาให้ ให้ให้ดู สดชื่น
อืม
ให้ดูเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อที่
นึกค
เอ่อเขาเรียกอะไรนะที่ภาษาไทยอะนะนึกภาษาไทยก่อนที่ให้มันเอ่อ รักษาสิ่งแวดล้อมไม่ให้ไปทำลายไม่ให้ไปทำลายต้นไม้ไม่ให้
ำนั่นแหละ
อะไรเนี่ย อันนี้เรียก miljön miljön
อืม
<laughs> ทำท่าพูดภาษาสวีเดนไปงั้นแหละ
<laughs>
บางทีมันก็นึกไม่ออกภาษาไทยไม่ค่อยได้พูด
ถ้ามันแก่มันก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรถ้ามันเริ่มอันนี้มันจะเริ่มมีตรงแดงๆเนี่ยป่ะ
ใช่ค่ะ
นี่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 มันจะเริ่มมีแดง
อันนี้ไม่ใช่เริ่มแก่นะเพิ่งเพิ่งออกมา
ๆเอาอ๋อเพิ่งแตกออกมา
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้ถ้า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 จุกถ้าจุกนี่หลุดก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเปลือก
แล้วถ้าถ้าจุกถ้าจุกอ่ะแดงแดงหลุดหมายความว่ามันจะบานบาน
อืม แจ้งเนาะ
บานบานเต็มที่นี่ไงกิ่งนี่บานเต็มที่เลยไม่มีจุกแดง ไม่มีจุกกันนี้เนี่ยอันนี้ลูกออก
อืม อ๋อแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นแดงๆอันนี้เหรอใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
ใช่ครับใช่
เหรอเป็นไง
ก่อนออกออกมาออกมาใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้อ่าแค่สิบสี่วัน
อ๋อเอาเมื่อวานวันนั้นเห็นมันแดง
อ่าแค่สิบสี่วันเห็นไหม
ๆอ๋อใช่ใช่
เอ่อไม่กี่วันเองลูกมาวันที่วันที่เก้าที่สิบวันนี้สิบสี่อันนี้สิบห้าก็ไม่กี่วันเอง
อืม
แล้วแล้วแล้วอีกแค่สองอาทิตย์นะอีกสองอาทิตย์เองนะเก็บไม่ทันก็ไม่ได้กินนะเนี่ยมาปีละครั้ง
ตอนนั้นที่เดินมันแดงข้างล่างแดง ร่วงป่ะ
มาปีละครั้งไม่ใช่มันร่วง
นี่ป่ะอันนี้อะไร
มันก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
หึ
กลายเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นต้นขยายไปเรื่อย
อ่าเป็นขยายเป็นต้นมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ย วิตามินซีสูง เอ่อ ชาวชาวไทยเรามาอยู่ที่นี่เรียกว่ายอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อน
แซ่บเด้ไข่ต้มไก่เนาะ
ใส่ต้มไก่ต้มปลาแต่ละโอ้ยวิตามินซีสูงมาก
ๆอืม
แล้วก็ใส่เป็นน้ำชาก็ได้ เอ่อเอาน้ำร้อนแล้วก็ไป
ใช่
ชงเป็นชาก็ได้
อืม
เนี่ยสุขภาพดูแลสุขภาพ คนคนสวีเดนเขาถึงอายุยืนก็เฉลี่ยเก้าสิบถึงร้อยปี
อืม อืม
อืม ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะที่เมืองไทยก็รักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
เอ้ยน่ารักมาก <laughs>